คนไข้ถามว่าผ่าต้อเนื้อเนี่ยเจ็บไหมคะหมอ คือการผ่าตัดต้อเนื้อจะมีการฉีดยาชาก่อนที่จะเริ่มเคสผ่าตัดก็คือฉีดในห้องผ่าตัดเลย จะฉีดบริเวณเยื่อบุตาหรือใต้ต้อเนื้อที่เราจะทำการลอกออก ระหว่างผ่าตัดก็จะไม่ได้มีอาการเจ็บอะไร ถ้าคนไข้รู้สึกเครื่องเจ็บๆขึ้นมาสามารถบอกคุณหมอ ระหว่างการผ่าตัดได้จะมีการเติมยาชาได้นะคะ ทีนี้หลังผ่าตัดต้อเนื้อ คนไข้จะมีอาการเจ็บตาหลังผ่าตัดมากน้อยแตกต่างกันขึ้นอยู่กับแผลต้อเนื้อขนาดของต้อเนื้อก่อนผ่าค่ะ ถ้าต้อเนื้อลามเข้าตาดำเยอะหลังผ่าตัดเนี่ยจะทำให้มีแผลถลอกที่ตาดำบริเวณกว้างทำให้คนไข้รู้สึกเจ็บหลังผ่าตัด แล้วหลังผ่าตัดจะต้องมีการห้ามน้ำเข้าตา เพื่อให้แผลผ่าตัดหายสนิทก่อนเพื่อป้องกันการติดเชื้อ แล้วก็จะมีการหยอดยาทั้งฆ่าเชื้อลดอักเสบ แล้วคุณหมอจักษุแพทย์ก็จะมีการ follow up ตรวจติดตามหลังผ่าตัดเป็นระยะอีกทีค่ะ